หนูอยู่ออฟฟิศมากินกาแฟมันยังเขาออฟฟิศสองรอบมันแน่ใจว่ามันจะเล่นหนูแต่หนูอยู่ที่โรง
อา เออ
บ้านที่นี่ หนูบ้านนี้หนูได้ยินเสียงของหนูนึกว่านี่มีลูกค้า113หนูนึกว่าทะเลาะกับแฟนเพราะมีลูกค้าห้องเดียวฟังวุ่น
อืม
หนูว่าทะเลาะกันว่าเสียงดังเกินหนูก็เลยย่างออกมาสอง
อืม
นางบอกหนูเนี่ยแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจลูกค้าแจ้งข่อยว่าสั่น
อืม
มันหนูละเลียนไปหนูเลียนไปพอจะหนูเลียนไปมันถอยหลังออกมามันหนีออกมาสิเลยเด้มันก้าวขาทั้งขาถอยหลังหันมาหาหนูจังสีหนูก็เลยลบมาทางนี้
อืม อืม
หนูก็เลยเข้าไปซองมึงแล้วอยู่ว่าแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจแล้วยังยืนรอหนูว่าบอกว่าแจ้งตำรวจได้อยู่บัดหนูก็เลยถอยมามันเลียนสวนลงมาหนูเข้าไปหาป้าป้าบอกหนูแจ้งตำรวจมันเลียนสวนมาก็ขึ้นรถไปเรื่อยหนูก็สิเลียนอยู่ตั้งแต่เขาเลยเอิ้นลูกค้าลงมาลงมานี่นะลูกค้าไล่เดือนลงมาลงมาซอยเนียงสินะ ลงมาเบิ่งน้ำกันเนียงสิมันหนูก็จะเข้าไปนี่ไปแจ้งตำรวจ191
ทำไมถึงว่าเขาก็มาเช่าได้หลายมื้อแล้ว
แม่นมารอบสองแล้วความรอบแรกก็เคยมา3
ก่อนหน้า
มื้อมารอบแรกเดือนประมาณหลังปีใหม่
อืม
มาแล้วรอบนึงจำได้เรื่องลูกค้าคนที่แท็กซี่
อ๋อแล้วเขามาเฮ็ดหยัง
ประเทศนี้หยังจะอยู่ในห้องธรรมดาออกไปกินข้าวเที่ยงกับเขามาในห้องธรรมดา
ก็มาเปิด
บ่ได้เว้าบ่ได้อีหยังกันบ่ได้เว้าว่าอีหยังกันเพราะจะเป็นคนนิ่งๆขึมๆก็บ่ได้
บ่ได้คุยหยังกัน
อะไรกันกับลูกค้าบ่ได้วุ่นวายกับลูกค้า
มีคนมาหาเพิ่นบ่
ตามกันต่อกับคดีสะเทือนขวัญนะครับแท็กซี่โหดฆ่าแม่บ้านแทง50กว่าแผลแล้วหมกศพไว้ในห้องไม่ต้องย้อนไปไกลเพราะกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานสำคัญนะฮะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าคุณสุวรรณีเป็นแม่บ้านและเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ย เธอ หลังจากที่ทราบว่าห้องของแท็กซี่คนนี้เช็คเอาท์เธอก็เลยเก็บข้าวของเพื่อที่จะเอาอุปกรณ์เนี่ยไปทำความสะอาดแต่ปรากฏว่าฆาตกรคือนายณัฐภาส เดินย้อนกลับมา แล้วเข้าไปที่ห้องที่คุณ วันนี้สุวรรณีเนี่ยกำลังทำความสะอาดอยู่ หลังจากนั้นฮะ เหตุการณ์ไม่คาดคิด อยู่ๆณัฐภาส เอามีดกระหน่ำแทงคุณสุวรรณีในห้อง50กว่าแผล เพื่อนที่เป็น แม่บ้านด้วยกันได้ยินเสียงวิ่งมาชะเง้อดูนะฮะ ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้น เนี่ยฮะคุณอาพรได้ยินเสียงวิ่งไปดูแล้วก็เดินเข้าไปตรงบริเวณหน้าห้องเพราะเสียงกรีดร้องของคุณสุวรรณีเนี่ยดังลั่นทั้งชั้นเลย พอณัฐภาสมันฆ่าสุวรรณีเสร็จปั๊บเดินออกมาถือมีดในมือแล้วจะจ้วงแทงอาพรด้วย เธอเนี่ยชะงักหลบไปนิดนึง และณัฐภาสก็วิ่งหลบหนีไปวินาทีนั้นอาพรตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ สุดท้ายฮะคุณสุวรรณีเสียชีวิตสภาพคือ นั่งศีรษะพิงบริเวณเตียงนอน ตะแคงข้างอยู่แล้วถูกแทง50กว่าแผลอย่างที่บอกเลยตัวณัฐภาสคนก่อเหตุ เป็นคนขับแท็กซี่ก่อเหตุเสร็จปั๊บ หลบหนีออกจากห้องนะฮะแล้วก็ขับแท็กซี่ของตัวเอง ออกจากพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ตำรวจวิทยุสกัดจับกันวุ่นเลยเพราะกลายเป็นคดีสะเทือนขวัญที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นสุดท้าย แจ้งกันมาบอกว่าแท็กซี่ต้องสงสัยไปโผล่ที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ เลยล้อมจับกันกลางถนนเลย
นั่งลง ไอ้นั่งลงกัน
เนี่ยฮะแล้วก็ควบคุมตัวไปตรงบริเวณข้างถนนก่อนยึดได้ทั้งแท็กซี่คันที่ใช้หลบหนีก็คือของตัวณัฐภาสเอง แล้วก็อาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุ เนี่ยฮะหลังจากนั้นก็เอาไปสอบปากคำและทำบันทึกการจับกุมที่สภ.กันทรารมก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็ประสานกลับไปยังตำรวจที่อำนาจเจริญนะคะ ให้มารับตัวกลับไปดำเนินคดี หลายคนอยากรู้เหตุผลค่ะว่าโหโมโหอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเวลาเช็คเอาท์เป็นเรื่องปกติมากๆ ที่แม่บ้านเขาจะต้องเข้าไปตรวจของว่าของหายไหมมีเครื่องดื่มอะไรที่ถูกเปิดดื่มเพิ่มหรือเปล่า ณัฐภาสผู้ก่อเหตุพูดจาวกไปวนมาค่ะ บอกว่าแม่บ้านผู้ตายเป็นคนเห็นแก่ตัว ทำให้ครอบครัวของตนเองล่มจม ชีวิตแสนสาหัสมาหลายสิบปี ที่ทำไปอยากจะทำไปเพราะป้องกันตัว แล้วที่ผ่านมาเคยเรียกร้องสิทธิเสรีภาพมาแล้ว เพราะว่าแม่บ้านคนนี้เขาทำลายทุกอย่างเลย ทั้งทุจริตคอร์รัปชันทั้งหากินกับครอบครัวผม เสียงในหัวผมเนี่ยมันดังไปหมดแล้ว
ก็รู้สึกผิดเหมือนกัน แต่เขาเป็นคนเห็นแก่ตัว ทำครอบครัวผม ทำชีวิตผมเดือดร้อนแสนสาหัสมานานหลายสิบปีแล้ว ชีวิตผมอยู่ไม่ได้ คุณจะให้ผมทำยังไง
เอางี้เดี๋ยว
ผมก็ป้องกันตัวเฉยๆ เอกสารอยู่บนโต๊ะนะฮะผมร้องเรียนสิทธิ
ขออนุญาตครับเดี๋ยว
เสรีภาพ
พาไปชี้ที่เดิม
แล้วก็ การที่ผมถูกกระทำหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทุจริตคอร์รัปชัน แล้วก็หากินกับเสียงในหัว ถล่มครอบครัวผมและตัวผมจน ทำมาหากินไม่ได้ แล้วก็ต้องขายบ้านขายช่อง หยุดการสต็อกการทำมาหากินทุกอย่าง มีแต่โรคภัยไข้เจ็บเต็มตัวเนี่ยคุณดูตัวผมครับ มาเมื่อกี้มา
เขาบอกว่าเขาเคืองใจแม่บ้านที่แม่บ้านทำให้ครอบครัวเขาล่มจมก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามีปมบาดหมางอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าแต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่ตำรวจเข้าไปพูดคุยค่ะเขาก็เปิดเสื้อให้กับตำรวจดูบอกว่าเนี่ย4 ขวบถูกหมาพิษบูเนี่ยกัดตายมาแล้วแต่หมอปั๊มหัวใจฟื้นขึ้นมาได้ต่อมาก็ใช้ชีวิตตามปกติแข็งแรงเลยแต่มาติดโควิดอีกหลังจากนั้นรถล้มแขนหักซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นเขาเชื่อว่าถูกแม่บ้านผู้ตายสะกดจิต แต่พอถามแบบนี้แล้วเอ๊ะทำไมไปโทษแต่แม่บ้านคนนี้อย่างเดียวทั้งเรื่องเคยโดนหมากัดเคยโดนรถชนแม่บ้านไม่น่าจะรู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อนหรือเปล่า
โอ้แล้วอย่างแม่บ้านคุณป้าสุวรรณีเนี่ยนะอายุ60กว่าจะทำให้ครอบครัวณัฐภาสล่มจม เฮ้ยแกคิดไปเองหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าณัฐภาคหลอนครับเดิมทีครอบครัวของณัฐภาคเนี่ยพ่อของแม่เขาเป็นชาวจังหวัดอำนาจเจริญและปรากฏว่าไปทำงานที่กรุงเทพก็โตที่กรุงเทพแล้วพอย้ายกลับมาภูมิลำเนาก็อยู่อำนาจเจริญเช่นเดิมก็คุมตัวนะครับจากกันทรารมที่ศรีสะเกษมาที่อำนาจเจริญ ตำรวจมีการสอบสวนพ่อกับแม่ของคนก่อเหตุเบื้องต้น พ่อแม่บอกว่าลูกมีอาการทางจิต จิตไม่ปกติ ทุกครั้งพอเขากลับมาที่อำนาจเจริญเนี่ยเขาจะไม่เข้าบ้านเลยนะพอกลับมาเขาก็จะไปเช่าโรงแรมอยู่เขาก็จะไปอยู่ที่โรงแรมคือล่าสุดจากการสอบปากคำผู้ก่อเหตุบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะกลับมาเคลียร์กับแม่ หากเคลียร์กับแม่ไม่รู้เรื่องก็จะฆ่าแม่ให้ตาย
เฮ้ย
แต่รอบนี้มันไปตกกับแม่บ้าน เป็นคนที่เสียชีวิตซะก่อนก็เลยเกิดจากอาการหลอนแล้วก็ไปฆ่าเขาตายคุณผู้ชมล่าสุดความคืบหน้าเช้านี้นะครับที่สภ.เมืองอำนาจเจริญเอาตัวผู้ต้องขังมาเสร็จมีการจะสอบปากคำเพิ่มเติมแต่ก็ยังให้การวกวนเหมือนเมื่อคืนแล้วตอนแรกจะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับแต่เบื้องต้นตำรวจพิจารณาแล้วอาจจะมีการยกเลิกการทำแผนก่อนเนื่องจากว่ากลัวว่าโรงแรมที่เกิดเหตุจะได้รับผลกระทบแล้วจะเอาตัวไปฝากขังในวันพรุ่งนี้ซึ่งเช้าวันนี้ญาติของคนก่อเหตุก็มาดูมาตรวจสิ่งของที่ผู้ก่อเหตุเอาไว้ในรถแท็กซี่แล้วก็ไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์อะไรกับผู้สื่อข่าวเพิ่มเติม
แล้วดูนะฮะนี่คือตอนคุมตัวมาที่กลับมาที่อำนาจเจริญซึ่งเป็นสน.สภ.เจ้าของพื้นที่แกก็พูดคำเดิมว่าถูกทางแม่บ้านก็คือคุณสุวรรณีเนี่ยทำให้ชีวิตล่มจมคือแกพูดไปเรื่อยเลยคุณผู้ชมเช้าวันนี้ตำรวจยังคงมีการ คุมตัวณัฐภาสเพื่อสอบปากคำอยู่นะนี่คือบรรยากาศที่โรงพัก แต่ขณะเดียวกัน เรายังไม่มีโอกาสได้สัมภาษณ์ตอนเช้าเพิ่มเติมหลังจากที่ได้นอนในห้องขังหนึ่งคืนทีมข่าวอมรินทร์ทีวีก็เลยย้อนกลับไปที่บ้านกรุงชัยอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญฮะ เป็นบ้านของแม่ ณัฐภาสเนี่ยตรงบริเวณชุมชนตรงนี้ ปิดเงียบเลยเหมือนไม่มีคนอยู่ แล้วได้คุยกับญาติของณัฐภาสเขาบอกว่า ณัฐภาสเนี่ยไปเติบโตที่กรุงเทพนานๆจะแวะกลับมาที่บ้านครั้งหนึ่ง เรื่องนิสัยใจคอเห็นว่ามีปากเสียงกับแม่ตามประสาแต่คนที่ให้ข้อมูลชัดเจนที่สุดคือเพื่อนบ้านคุณผู้ชม บอกว่าณัฐภาสเคยมีเรื่องมีราวขนาดทำงานที่กรุงเทพนะ มีเรื่องมีราวอยู่จนที่ทำงานเนี่ยให้ออกมาแล้ว เวลากลับมาบ้านก็จะเก็บตัวเคยได้ยินแม่เล่าให้ฟังแม่ณัฐภาสนะ งานศพของพ่อเนี่ยทะเลาะกับน้องถึงขนาดว่าต้องให้ตำรวจหรืออำนาจเข้ามาระงับเหตุ แล้วพอเขาเลิกกับเมีย เลยป่วยฮะกินยาซึมเศร้ารักษาตัวอยู่ที่บ้าน นี่คือสิ่งที่คนในชุมชนเขาเล่าให้ฟังนะฮะ
ผู้ก่อเหตุน่ะหนูบ่รู้เพราะว่าเพิ่นอยู่แต่ทางอื่น เลาบ่ได้อยู่บ้านเรา
ครับ
เพิ่นอยู่แต่กรุงเทพตลอดค่ะ
เคยเห็นเพิ่นมาบ้านบ่ครับ
บ่เห็นค่ะ
บ่เห็นเลย
เพราะว่าหนูคายากแต่นำลูกหนูก็บ่ได้ไปคลุกคลีทางพู้น บ่เคยเห็นจักเทื่อค่ะ
แล้วคุณยายเพิ่นอยู่กับไผ
อยู่บ้านคนเดียวค่ะ
อยู่บ้านคนเดียวนะ
แต่เลาอยู่แต่นา บ่ได้อยู่ในบ้านค่ะ
ปกติยายเราไปสุงสิงกับไผบ่
ก็ไปเล่นกับหมู่เป็นปกติค่ะผู้เฒ่าบ้านเรา
อืม
แต่ว่าหั้นลูกชายนี่บ่รู้
บ่เคยเห็นมา
แต่พี่บ่เห็นมาบ้านเลยแม่นบ่
มาค่ะบ่เคยเห็น
นี่ฮะคุณผู้ชมนี่คือสุดท้ายแล้ว สิ่งที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดคือตัวณัฐภาสเนี่ยป่วยหรือเปล่า แล้วเขาจะได้รับโทษกับความโหดเหี้ยมที่มันสาสมกันไหม คือตอนนี้ยังอยู่ที่ห้องขังนะครับแล้วก็รอดูว่าตำรวจจะมีการเบิกตัวจากห้องควบคุมตัวบนสภ.เมืองอำนาจเจริญมาสอบปากคำแล้วเขาจะให้การว่ายังไง
พี่ฆ่าป้าเขาทำไมอะคะเขาทำอะไรให้หรือเปล่าคะเราโกรธอะไรเขาไหมคะ เกิดไม่มีอะไรแต่แล้วฆ่าเขาทำไมคะ ฆ่าเขาทำไมพี่
เขาทำครอบเขาเห็นตัวครับทำครอบครัวผม
เขาเห็นแก่ตัวคุณป้านะคะ
นั่นแหละครับผม
แต่คุณป้าที่เขาทำงานที่โรงแรมรู้จักกับพี่ด้วยเหรอ
ผมพูดยังไงก็อย่างนั้นนะ
หรือคนอื่นทำพี่
ก็มีทีมงานครับทำครอบครัวผมหาย
เขาทำอะไรเขาทำอะไรครับ
ทำความเดือดร้อนให้ผมแสนสาหัส
เขาทำอะไรเขาทำอะไรพี่
ครอบครัวความพินาศหมดขายบ้านขายช่องไม่เหลืออะไรเลย
เป็นผู้หญิงในอำนาจด้วยเหรอ
ครับนั่นแหละฮะมีทีมงานอยู่คุณลองไปถามญาติพี่น้องเขาดูแล้วกัน
อืม
ก็มีทีมงานอยู่กองทองใช่ไหมพี่คุณอะไรพวกนี้ใช่หมด
อืม
เขาทำอะไรพี่ทำไมได้เราได้แทงขนาดนั้น
ก็อยู่ไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้ไง
วางแผนมาก่อนหรือเปล่าคะ
เปล่าครับเปล่า
ชีวิตเป็นไง